มือนั่นนักมือ ลาบ
มือหนึ่งแล้ว
ลาบไปพ้นจากไอ้
เออมือกลในตำนาน
อ่า
โสดนะครับไอ้นี่นะครับมีคนเดียวในโลก
เบอร์โทรอย่าง
จริงถ้าลอกกระดุมมันจะ
ขี้ริ้ว ขี้ริ้วหัวทอง ครับ
อย่างว่าตัวตัวห้องกันเพลงอย่างเดียวมันมีอย่างดีหรอมันเหลือมันแหลกมันตะลุตะลุ่มมัน
คั่วด้วยก่อนเดียว ไปเลยกะ ดีมก่อนครับไอ้
โอเคแล้วโอเคแล้ว
ฮะ ผม สวัสดีครับเออวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ มายังไม่ตอนตอนเตียงมาทำกันนะครับ เนอเมนูหัวมีมือแดงนะครับอืมอาหารสิงโต นะครับ นี่เขาจะซ่ากันสักหน่อยนะครับ แต่เขาจะเน้น ต้องคั่ว <laughs> ซ่าคั่ว อันนี้ได้ครับเกียรติจากมือกลมือหลาบมือหนึ่งของ <laughs> สถาน สถานนี้ <laughs> มือมือกลในตำนานกลหลาบกลซ่านะครับอืม อันนี้เราจะซ่ากันสักหน่อย เราคั่วเราเองเนาะ คั่วมะๆนะครับ
เดี๋ยวไม่ได้แยกเหรอลาบว่ะซา
ซ่า
ลาบจะคั่ว ลาบ
ซาคั่ว
เอาสองอย่างกันอัน ลาบก็ซา
เออ ป่าเที่ยงวันนี้มันหยุดนะครับ เงียบ นะครับอืม
แม่นี่มันนะแม่นี่ก็
แผนไม่นะครับมด ลาบเหมาะ ซ่ามันเคี่ยวหมกไข่ดีกันวะ นี่จิ้นควายนะครับเนื้อแดงดี ส่วนนี้ ใส่ดิบนะครับส่วนนี้เขาจะลวกนะครับ ซอยลวกเออเดี๋ยวตามมาสิ อ่า สุดยอดอ่ะมือหนึ่งแล้วครับ
ฉายาเหรอ ฉายาดาวสอง ดอกเข้มชัดดาว
เออเออ เออ เนี่ย
ข้าวหอม
มาใจเขาเล่านะนี่นะของแท้เนี่ย
เอามาหอมเอามาสองได้ไหม ได้
เฮ้ยนักล่ำ
ฮะ
นักล่ำ
ข้าวหอมคนใหญ่อ่ะ เออเขาปอนไว้ไปเอาไว้
ฮะนักล่ำนักล่ำเอ๊ะนักนักล่ำ
ปอนไหน ค่อยห้าบาท
อืมนี่ก็เป็นเอ็นมันนะครับต้ม ต้มซุป
มือนัก มือนักนักมือ ลาบ
มือหนึ่งแล้ว
ลาบไปพ้นจากไอ้
เออมือกลในตำนาน
อ่า
โสดนะครับไอ้นี่นะครับมีคนเดียวในโรงพักนะครับโสด
เบอร์โทรอย่างเบอร์โทรอย่างเหรอเบอร์โทรบอกไปได้นะครับมีแฟนคลับเป็นเป็นหามาอยู่นะ มาสักหน่อยกัน
โสดแต้ๆนะครับอืม
เออ มีคนเดียวอย่าเอาปะเอาปล่อยนะ
อ่า พอแล้วก็พี่ เที่ยวเต็มปาก
ใจเย็น
อ๋อ
เอ
ใจเย็นมาแล้วมาได้มันมันต้องหาแก
เออดู
ใส่เกลือป่ะ
มันจะใส่ครับใส่ก็ได้มันใส่ก็ได้นะครับ
ใส่หน้าก็ได้มาผมต้องเบิดผมต้องได้ใส่เกลือนะ
มันใส่ ครับ
นี่
นี่เราเก
นี่ไงก็ป่นอยู่นี่ไง น้ำผงชูรส
เก็บพอใส่แล้วว่าเดี๋ยวผมต้องไปกลนมันอย่างมันแต่หวานละมันจะเข้านะท่านนะ
อืม
อืม
เนี่ยเหนียวนึกอันนี้นะ
เออ
เฮ้ย อย่างนี้เครื่องนี้คุ้นๆ อุ้ย อุ้ยเซยอง อยู่ที่ไหนก็ไปตัวหา ตัวหาลุงพี่ เหรอเอาเหรอนี่กำลังเป็นตอนอาการดีก่อนนี่ เล็บมือนะกะ เอาละ
นี่เขา
โตตึงตึงตายเออ
เบอร์วางเงิน
ดีเลยความดี อ่าได้แล้วครับ นี่ก็เป็นเครื่องในเนาะ อันนี้นี่มันต้องลวกนะครับนี่ มีผ้าขี้ริ้วคะน้าตับโดยเฉพาะตับ
ขี้เกียจเขาใส่ด้วยก่อนนะ
โอ้ชัว
สวกอ่ะอ๋อได้เนาะ
ที่เขียงยังไม่ใส่เลย คือว่าเออ
อยู่ในน้ำแบบเปล่าที่เขามานั่นนี่แต่กะนะ มันแต่ก็มันผ่านกับวิจัยมาได้กะ
เหนียวละ นี่เขาพูดกัน
จริงๆถ้าลวกกระดูกมันจะนะ
ขี้ริ้ว ขี้ริ้วหัวทอง ตับ
เดี๋ยวลง
ตับ ใส่น้ำเย็น ครับ ใส่น้ำเย็นนะครับเดี๋ยวเขาตัก เครื่องในใส่ในซอยมันจะกรอบนะครับ ได้ได้แล้ว
ได้หรอ
ครับ ใส่น้ำเย็นทันที ครับอืม
ลงเลย
ลงเลยมืดข้ามเนี่ย
อืม
นะแทงกระเพาะ
อืมอุ้ยไม่พอวะ
สวัสดีครับผมมากินข้าวซอยเลยครับ
มันแต่ตะกอนไอ้เขาเรียกอะไร
อ่า
พอมันเปื่อยก็อิ่มแล้ว
อ่ะยังหมดละ อ่า
เออกรอบเลยนะเนาะถ้าอัน
อืมเออได้ได้ได้
นั่น
ถ้าเกิดเอาเขาต้มแล้วลวกเสร็จนี่มันมันมันมีความสุขอ่ะมันมันมันจะนี่
ครับ กรอบไหม
มันกรอบ
ครับ แต่ว่าใส่น้ำเย็นกันนะ
เนี่ย อีเอ็มหูทันทีเลยละ
อ่าเวลาซอยมันก็กรอบกรอบกรอบเนาะ
บ่โทรอย่างเหรอบ่อย่างนั้นกะ ตามนะศูนย์
คนโสดคนโสดอืม อุ้ยเอา หลังรถอ่ะ แก้วน้อย จอกพิฆาต
ที่บ่ได้นั่นจ้ะ
หอมชักชีพับไผ่ อืม
พี่เอาไว้ให้หนุ่มเยอะ
อืมผัก
มาแล้วกัน
อันนี้เป็นผัก
ตัวเก่าคนโซะ
กับเลยนะไอ้
มันโซ่อยู่นั่น
ผักไผ่นะครับผักไผ่หรือผักแพรว หอมผักชีให้หน่อย
แค่หมดเลยเหรอ
ครับ
ไอ้ผมทายเล่นเร็วอะไร
ใส่หน่อยกำลังใจละ
อาทายมากะมันทายเนอะแม่ครัว
เออเอาให้หน่อยกะ อืมได้ได้คนเก่งคนเก่งแบบนี้นะ เขาเก่งครับ อันนี้แปดจังหวะ ฮะ
เจอก็ว่าไหนมั่วน่ากันได้
นี่เป็นเพี้ยเขาลวกแล้วนะครับต้มละผ่านความร้อน นะ เป็นจะปรุงละ
เพชรก้า
อืม
อ๋อ ฮะเพชรก้า
นี่ ไม่หรอปริมาณ เอ๊ะ
โอ้เผ็ดเผ็ดเผ็ดเป็นภาษาอย่างมดกันเดี๋ยวเอาพริกอันนี้ใส่ก่อนพริกพริกไอ้นั่นนะพริกไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยมันจะดีดีมากกว่า
ฮะ อี อืม อืมพริกมีหลายสูตร
ผงชูรส
อืม
แบบแห้งแบบคั่วนะครับ
ขอบ่
เกลือป่น เกลือเกลือนักไว้ก้า
ฮะ
เยี่ยวลาบใส่เกลือกันนักนะ
หลับใส่เกลือนะเป็นอย่างก็ได้อยู่เลือดลงอยู่
อืม เอออ่ะ มีเลือดด้วยเนาะ
เจ้า
เลือดกระเพี้ย เฮ้
ผงชูรสผงชูรสสักอีบอสเนาะ
เอ๊ะ
ใส่ให้เลย
ฮะ
ทำไมอ่ะ
ยังอ่ะ
กินแล้วแดงอ่ะ
นี่นี่นี่กินนี่นี่นี่
เออ อ่าบริเลือดนะครับ
โอ้ใส่น้ำมันแบบเปล่าเนี่ยผมออกเคยที่ไปได้สั่งมันได้ไหม
เอาผมงอกแล้วเอาอย่างว่าใส่ดิเฮ้ยแต่
เออเอ๊ะ
เจ้า
เพี้ยครับ เอามันได้กองอ่ะ
เอาเอาตักเอาตำบลเนาะ
อ่า
อืมเป็นอย่างนั้นมันมันต้องชุ่ม
อืมเอาละก็เถอะ
เออกินได้ซอยหอมแดงเนาะ
เนื้อมันใส่ลาบจะใส่
ใช่ไหม
คนเลยครับ
อันนี้เอาน้ำเที่ยวเอาปุ๊กเนี่ยมาปุ๊กเนี่ยต้องไปเพิ่มกันนะ
ตรวจว่าตรวจห้องอย่าว่าตรวจห้องกันเพลงอย่างเดียวมันมีอย่างดีหรอมันเดียวมันแหลกกันตะลุตะลุ่มมัน
คั่วด้วยก่อนเดียว
แบ่งครัวเนาะ
เนาะ อืม ลาบคั่ว นั่นเน็กกันนะไม่คั่วเขาเนี่ย อืม
หม้อไอ้
อืม
หอม
ไอ้น้องกินมา
คิดว่าแม่ครัวคิดว่าจะอยู่แล้วกัน
เออไม่เลย ฮะ
จิ้มไอ้
นะ
ฟองจิ้มกันแต่ว่าเปิ้นใส่เกลือแล้วเดี๋ยวไอ้ยันมากว่ากว่ามันเค็มไม่นะเปิ้นเลย
เออ
ก็อ๋อเดี๋ยวจิ้มกันเนาะเดี๋ยวพอกัน
ใส่นัก
โอเค
เนาะมันจะรสชาติดีนะ
แต่เปิ้นเขาอย่าแบ่งไว้ก่อนอย่าใส่ดีนะเพราะเปิ้นมาก
ฮะ
อ๋อ
ขม ได้เนาะ
อืมเกมนี้พอแล้ว
ปอเนาะเกลือปอเนาะพริกปอเนาะ
อืม
พอ
เออเอา
นี่ใส่ยา
อย่างใส่เลย หอมผักชีนะครับผักไผ่
เดี๋ยวไปคั่วบ้านปุ่นเนาะ
อ่า
นี่มีน้ำมันมีกระทะป่ะ
เอาไปเอาเข้าบ้านมาเลย
อย่างวะ
ไอ้น้ำมันมีป่ะนี่
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
กระทะมีไหม
นี่นี่กันนี่
อืม
เออคั่วนี่
กระทะ
มีมี
แปะบ้านเฮาก็เป็นหม้อขาง
อืม
พริกพริกปอเนาะ
<laughs> มาสุดยอดละ
นี่พอแล้ว
โอเค เหลือขมเดี๋ยวจะใส่ขมใส่คนเดียวเลย
เออเดี๋ยวไอ้อุ๋ยไปเอาดีลุงเด่นมาอืม
ถ้าคนไหนจะมักเอากับ
เทใส่ เขี่ยโอเค อืมต้มซุป เลือดใส่ด้วยข้นไหม อืมไม่ไว้ล่างไงอ่ะ
ใช่เพื่อนปั่นเงินเพื่อนใจของคนในตัวงาน
อืม
สูตรนี่แหละยันเฮ้ยเนี่ยอื่นขนาดนักขึ้นหล่องขึ้นหล่องขึ้นลึกขึ้นลึกขึ้นลึกขึ้นอ่ะ
เออ เหลือมเป้าก่อน
อืมเปล่าไม่ต้องเอาแล้วครับเนอะแบบผมบอกเปล่านั้น เดี๋ยวไปนี่เขา
เอาใส่ได้บ่
เดี๋ยวไปเจือเขาอันนี้บะเขือแจ้นะครับสูตรเมืองเมืองบ้านเฮานะ
น้ำเปล่านี่นะครับ นี่วัวคนลุงเด่นนะครับนี่เปิ้นสนับสนุนมาเมื่อละนะครับแต่เขาไม่ค่อยได้กินกันลาบเป็นซ่าตัวใดนะครับ
อืม บะเขือแจ้ ของแต่แน่นอน
อืม
ต้มนี่ตรง
อ่ะอุ้ยตัก ซบน้ำ อืมเดี๋ยวใส่ดีผมก็ไม่เห็นน้ำมันขมนะครับ
โอ้ย
เอาเกือบติด
ตายแล้วไหนกับบักป้อมเลยอาปอนี่นะ
โล โอ้ย
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
โอ้ต้องถึงป่าเที่ยงโอ้หอมที่
ถ้าไผ่มาขมแห้งขมหน่อยเนาะ
หลับ นี่แล้วไอ้เขาเอาดีมาละ
ฮะใส่ได้ปะ
ยังยังไม่ได้ใส่เตอะ
เอาแบงค์เขาก็เลย
เออรอตัวเขาเลยกัน ในบ้านเราจะเอาคั่ว เออเถอะ ยังคือ ป่าเจ๊มากันป่ามันขมวะ เดี๋ยวจะได้เติมดีครับ
รายการไหนในห้องกินข้าว
ไปแล้วกะ ดีมั้งก็ครับไอ้
โอเคแล้ว
ฮะผมแล้วกะอ่า
ฮะใส่ดีเลยกะ
ขอเบอร์โทรได้ป่ะบอกเบอร์โทรผมหน่อยจ้ะโทรประสาน
เออ เออเอาว่าสูตรในบ้านครัวกันครับอืม
ว่าไหนเป็น
ใส่ดีเข้าไปกันดิ
ยังอยู่ในใส่
เริ่มมาใส่หรอ
มันเสิร์ฟมันขม
อืม
ลักษณะเป็นง่วงเนี่ยโคกมันต่ำ
ขึ้นมาว่าตอน
กวนน้ำมันครับ
กี่ตอน
ก็ได้มันหน่อยมันหอมเนาะ
อืม
ที่ผมแจ้ง
น่า
ก็ซอกแขนเวลาใกล้นี่มีอะไรหมูต้อง
ห้องข้างเหรอ
ตั้งฟังเนี่ยสองฟังเนี่ย
เดี๋ยว
ลงที่ได้หมดนี้
อืม
ใกล้แล้ว
อืมนี่ค่าน้ำมันกันอยู่ครับ
แต่มันหอมยังนักเลย
อืม
มันหอม
ใกล้เวลาสมควรแล้ว
ธรรมดาที่เราตั้งหลักเป็นง่ายเราตั้งหลักใช่ อืม ใช่
นี่เราใช้น้ำด้วยล่ะ
เจ้าใส่น้ำ
อื ม
ใส่น้ำน้อยเดี
ความใหม่ความสุขของเขา
อืมนี่ใส่น้ำซุปครับ
น้ำมันหมู
โอ้ลองซุปนะครับ
เดี๋ยวมาสบาย
มา
โอเคโอเคอันนี้อันนี้อันนี้ดีปีดองเนาะ
ใจมัน
โอ้ดีปีปัทปัทไทยยังเคอะเลยนะ
อืม ทั้งเช่าหรือเปล่าเนี่ย หัวหน้าทั้งทั้งเช่าเหรอ
เจ้า
ดีดีปีครับดีปี
อ่ะ
ได้ปีกะอ๋อครับเหรอหรือเปล่า
แก่น อืมอ่ะผู้กองเนี่ยอ่ะ
ลูกหนองแดงมา
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเกียรติเป็นดังนั้น
นี่ครบ ครบสูตรละ อืม
หลับไปละ
อืม
เอาเอาเห็นหน่อย
อืมว่าเหนียว
อืม
องลงควายนอนมา
โอ้โห เนี่ยสูตรบัน
อ่า
เมืองเขาแต่เนาะ
ครับ
โอ้ยสกรรม
อืม
อืม ว้าว
อืม
เริ่มได้
เรา
ใส่น้ำ
ตอนไหน
สูตรเมืองเขา
เอ้ยไปไหน
มาไปจับ
กินก๋วยเตี๋ยวหิวข้าวไอ้
ก็กล้าไม่ยิ้มกินก๋วยเตี๋ยวอยู่จะงืดละ
อืม กินก๋วยเตี๋ยวอ้าวจะไปมาป่ะอุ้ยมาจิ้มป่ะ
เออเอามาเดี๋ยวตาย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 
ว่า
อืม เออ โอ้ป๋า
คนบ้านนอก <laughs> คนบ้านนอกเขานี่เน่นะแหอะไร
มามามา ครับเออ ครับผมอืม
แค่ครับ
นี่ขอบคุณขอบคุณเลยนะครับโกเนกเนอร์นะครับคนลาบคนกินวันนี้
จาก จากโกเนกล่ะ
อืมปลาเที่ยงด้วยนะครับผู้กองนงด้วยสนับสนุน
อันอย่างนั้นเนาะ เออ
นะครับ อืม
ปีใหม่ให้ไปได้เฮือนนะ
มีเดี๋ยวผมเรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยเป็นลาบอ้วนยังกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ เออเอาเอาไอ้บาทเถอะเอา ครับโอเคนะครับขอบคุณแฟนคลับนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับอ่าวันนี้ก็ เป็นวันหยุดนะครับน้องทำงานกันมาแล้วแม่ตอนนี้ก็ทำข้าวข้าวกินกันนิดหน่อย นี่นะครับ ใครชอบบรรยากาศอีกก็ฝากติดตามด้วยนะครับเนอนะครับเดี๋ยวคลิปนะครับพบกันใหม่นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ